สวัสดีค่ะ ตอนเย็นจ้า สาวสะเล่นสิพาพี่ๆน้องๆมาเก็บอันผลไม้ป่านำกันเนาะจ้ะ เป็นผลไม้บ้านเขาที่ขึ้นโดยธรรมชาตินะคะ นี่แหละสาวสะเล่นก็เก็บได้ซ้ำนี้แล้ว สาวสะเล่นก็ ชอบเก็บเนาะผลไม้ป่าปีนี้รู้สึกว่าหน่วยใหญ่แห้งสุกปีมันจะบ่ค่อยหน่วยใหญ่เนาะหน่วยน้อย แล้วก็ดกมากๆเลยปีนี้เต็มป่าเลย แดงเต็มป่าเลยเด้พี่น้อง เนี่ย ขึ้นเองโดยธรรมชาติเลยบ่บ่มีคนหวงเด้เนี่ยพี่น้อง แล้วแต่เราจะเก็บเลยเนาะเบิ่งป่าก็รกๆเด้ ป่าก็รกๆเด้ สาวสะเล่นก็บุกป่ามาเก็บผู้เดียวเด้นี่ บ่มีผู้ใดมาญาดสาวสะเล่นนี่เต็มป่าอยู่นี่ บ่ทนได้สิเอาเด้พี่น้องอุ้ยหลายแฮง หน่วยแดงอ่องตองอ่องตองเต็มเลยคือเก็บ